สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ในช่อง YouTube ของใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับต้นคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปที่ใหม่พาหมาไปเดินเล่นกับบ้านเพื่อนของแฟนใหม่นะ บ้านเพื่อนของแฟนใหม่เนี่ยเขาอยู่ใกล้กับเป็นเหมือนป่าผืนเล็กๆของสิงคโปร์นะคะ เป็นมุมลับส่วนตัวของเขานะคะ แล้วก็ของพวกเรานะคะ ก็หวังว่าจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอย่างหนึ่งนะคะ และคลิปที่แล้วนะคะ ใหม่ก็ได้มาแชร์ถึงการที่สายการบินของใหม่นะคะ ตัดเงินเดือนของ basic salary ของใหม่เนี่ยประมาณ 10% หรือประมาณ 200 กว่าเหรียญสิงคโปร์หรือประมาณ 5,000 บาทไทยนะคะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนให้กับสายการบินในช่วงวิกฤตการณ์โควิด -19 นี้นะคะ ก็คราวนี้ใหม่ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะการที่เราไม่มีไฟลต์บินเลย มันก็เป็นเหมือนกับ เหมือนชีวิตคือการเดินทางนะคะ บางทีเราก็ต้องเจอตกหลุมตกร่องบ้าง เรื่องของการที่ไม่มีไฟลต์บินนะคะ ใหม่ก็จะแชร์ให้ฟังนะคะว่า flight ที่สิงคโปร์เนี่ยอย่างที่ทราบเดมันเป็น flight international route ทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าประเทศสิงคโปร์จะเปิดประเทศบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มี route บินเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอที่จะให้ลูกเรือทั้งหมดทั้งสายการบินประมาณ 8,000-9,000 คน ได้มี flight ให้บินกันตามปกตินะคะ และจากที่ใหม่ได้ประชุมกับบริษัท ซึ่งเป็นการประชุมผ่านวิดีโอคอลเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ลูกเรือทุกคนนะได้มีสิทธิ์ที่จะได้บินเนี่ยเขาเฉลี่ยชั่วโมงบินมานะว่าลูกเรือเนี่ยก็จะมีไฟลต์บินประมาณ 4.5 ชั่วโมง หรือ 4 ชั่วโมงครึ่งอะนะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าใครก็แล้วแต่ได้ roster มาบินนะเนี่ยก็ให้ทำใจไปเลยเลยว่า คุณอาจจะต้องรอไฟลต์ต่อไปที่จะได้บินเนี่ยเป็นเวลานานพอสมควร เพราะว่ามีลูกเรือหลายคนที่เขาก็ต้องรอ take turn ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้ไปบินในรอบต่อไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะคะใหม่ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วว่า ตะวันออกกลางดีกว่าแหละ เพราะว่าตะวันออกกลาง ดูเดินทางไปได้ง่ายกว่าทางฝั่งสิงคโปร์ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าสิงคโปร์ก็มีการระบาดของโรคโควิด-19 เนี่ยเยอะมากพอสมควรนะคะ ซึ่งก็ทำให้การเปิดประเทศของประเทศสิงคโปร์เนี่ยช้าลงไปด้วยตามลำดับนะคะ จากวิกฤตจากระดับการระบาดของโรคนะคะ ก็เลยเป็นเหตุทำให้ใหม่นะคะ คิดได้ว่าเราน่าจะแชร์เกี่ยวกับ turbulence แหละ แต่จริงๆแล้วใหม่ก็แค่มั่นใจเลยค่ะว่าน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงได้ทราบกันแล้วนะคะว่า air turbulence หมายความว่าอะไรนะคะ จะให้แปลตามภาษาไทยเนี่ยก็คือหลุมอากาศนะคะ วิธีป้องกันก็คือต้องคาดเข็มขัดใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าการคาดเข็มขัดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเรานะคะ และอีกอย่างนึงนะคะก็คือว่า นอกจาก turbulence ที่เราสามารถ expect หรือสามารถมองเห็นได้จากเรดาร์จากทาง cockpit นะคะ จะมี turbulence หรือหลุมอากาศอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่สามารถจับได้โดยเรดาร์ซึ่งตามภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า clear air turbulence มันก็จะเป็นหลุมอากาศที่เกิดตอนไหนก็ได้ เพราะนักบินก็ไม่ทราบนะคะว่าจะมีหลุมอากาศอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่เดินทางอยู่บนเครื่องบินเนี่ยใหม่แนะนำว่าเวลาที่เราลุกขึ้นมาจากที่นั่ง เพื่อจะเดินออกกำลังกาย หรือเพื่อจะไปห้องน้ำนะคะ เราควรจะ จำใส่ใจไว้ตลอดเวลาเลยค่ะว่า where is my stronghold หมายความว่าเวลาที่เราลุกขึ้นมาเนี่ยให้เป็นนิสัยไว้เลยค่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดตกหลุมอากาศขึ้นมาฉุกเฉินเนี่ยฉันจะจับได้ตรงไหน อย่างเช่น ลุกขึ้นมายืนหน้าห้องน้ำเนี่ยตรงไหนมีที่หรือมี fixture หรือเขาเรียกว่า มีส่วนที่แข็งแรงของเครื่องบินนะคะให้เราจับได้เพื่อที่จะเป็นที่เกาะยึดเหนี่ยวไม่ให้ตัวเราเนี่ย fly up เหมือนกับกระเด้งหรือกระดอนขึ้นไปติดกับ ผนังด้านบนของเครื่องบินนะคะ อันเนี้ยหมายคิดว่าถ้าเป็นนิสัยที่เราสามารถปลูกฝังได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า อุบัติเหตุหรือว่า clear air turbulence มันจะมาโดยที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเกิด เหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราได้มีการ prepare หรือว่าเราได้มีการเตรียมมาตรการรองรับแล้วนะคะว่า เราจะจับอะไรนะคะ อย่างเช่น ขออนุญาตยกตัวอย่าง fixture หรือว่าสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับเราที่จะเป็นแรงเกาะยึดเหนี่ยวได้เนี่ยก็อย่างเช่น seat frame หรือว่า โครงของที่นั่งนะคะ อันนั้นก็จะเป็นหนึ่งอันที่แบบเราสามารถจับได้ เพราะว่ามันแข็งแรงพอนะคะ ถ้าไม่สามารถจับ seat frame ได้ก็ hold on to the seat belt ก็เหมือนกับว่า seat belt เราสามารถคว้าขึ้นมาก็จะแบบ secure หรือว่าทำให้ตัวเราปลอดภัยได้ และข้อที่ 3 ก็อาจจะเป็น wall หรือ partition หรือว่าผนังของเครื่องบินที่มี handle ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องบินเขาจะทำเหมือนกับที่จับอะค่ะ ให้เราจับไว้อยู่รอบๆเครื่องบินอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใกล้ที่มันเป็นราวจับพวกนั้นเนี่ย ก็จะเป็นพวก seat frame แล้วก็ seat belt อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือที่รัดเข็มขัด ก็จะทำให้เราสามารถ secure หรือว่าทำให้ตัวเราปลอดภัยได้นะคะ แต่ว่าผ้าม่านอย่างนี้นะคะ อย่างนี้มันไม่แข็งแรงนะคะ บางทีเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่ารีบอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเฮ้ยคว้าผ้าม่าน แต่จริงๆแล้วเราทราบกันดีแหละว่าผ้าม่านนะมันไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักตัวเราได้นะคะ แต่ว่าในเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยใหม่ก็เข้าใจว่ามันเป็นสัญชาตญาณของคนที่จะต้องจับอะไรสักอย่างนึงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใหม่ถึงได้บอกเพื่อนๆกับน้องๆทุกคนนะคะว่าระหว่างก่อนที่เราจะลุกขึ้นไปเดิน หรือว่าลุกไปเข้าห้องน้ำลุกแล้วเนี่ยต้องมองว่าถ้าตกหลุมอากาศจะจับอะไร คือสอนตัวเองให้เป็นอย่างนี้เป็นนิสัยเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้สามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ จากหลุมอากาศโดยที่เราไม่สามารถคาดคิดได้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนสำหรับตัวใหม่ก็บอกตัวเองอยู่ตลอดเลยค่ะว่า ถ้าฉันยืนอยู่ตรงนี้จะจับอะไร ถ้าฉันยืนอยู่ตรงนั้นจะจับอะไร ถ้าฉันยืนอยู่ตรงนี้จะจับอะไร คือแบบ automatic มาก เพราะว่าเราทำงานตลอดเวลา แล้วเราก็จะคอยสอนตัวเองตลอดเวลาสำหรับเพื่อนๆและน้องๆที่เดินทางและซื้อประกันชีวิตในการเดินทางนะคะ หรือว่าประกันการท่องเที่ยวนะคะ ใหม่แนะนำเป็น trick ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราไม่คาดเข็มขัดเนี่ย หรือว่าเวลาที่เรามีสัญญารัดเข็มขัด มันติ้งขึ้นมาแล้วเราลุกขึ้นเดิน อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่เราจะเคลมประกัน ถ้าเราเกิดการบาดเจ็บนะคะ จากหลุมอากาศนั้นเนี่ย มันก็จะเคลมลำบากด้วยนะคะ เพราะเวลาที่ประกันเขาจะเคลมจ่ายค่าเคลมมาให้เรานะ เขาจะถามว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศเนี่ย เธอได้คาดเข็มขัดหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นข้อเตือนใจเล็กน้อยนะคะว่านอกจากการที่เราคิดว่าหลุมอากาศมันอาจจะเป็นหลุมอากาศเล็กๆน้อยๆที่ไม่น่าจะอันตรายอะไรมาก ไม่จำเป็นจะต้องคาดเข็มขัดก็ได้ เพราะว่าเราก็จะได้ยินจนเมื่อยหูเลยว่าแอร์ก็จะชอบเดินมาบอกว่าคาดเข็มขัดได้ค่ะคาดเข็มขัดได้ค่ะ please fasten your seat belt, please fasten your seat belt and And <laughs> และเพื่อนๆหรือน้องๆที่อาจจะแบบเป็นผู้โดยสารตอนนั้นอาจจะรู้สึกแบบเบื่อหรือแบบเหนื่อยหรือรำคาญเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นแค่หลุมอากาศนิดเดียวมันไม่เห็นมีอะไรเลยไม่ shake ไม่เขย่าอะไร อุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสัญญาณรัดเข็มขัดขึ้นมาก็คาดเข็มขัดเท่านั้นเลยค่ะถ้าเกิดว่าเครื่องบินเนี่ยเกิดตกหลุมอากาศแบบรุนแรงนะคะแล้วจนถึงกระทั่งว่ามีมาสก์หล่นลงมาหรือว่าสายออกซิเจนหล่นลงมาจากผนังข้างบนนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งอันดับแรกนะคะที่ใหม่อยากจะแชร์ก็คือใส่มาสก์ให้กับตัวเองก่อนนะคะเราต้องสามารถช่วยตัวเราเองได้ก่อนแล้วถึงจะช่วยเพื่อนญาติพี่น้องหรือลูกของเรานะคะใหม่เข้าใจดีเลยค่ะว่าเป็นสัญชาตญาณของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะที่อยากจะดูแลบุตรหลานของท่านนะคะก็อาจจะแบบอยากจะช่วยเขาก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วเราควรจะช่วยตัวเราเองก่อนนะคะใส่มาสก์ให้กับตัวเราก่อนแล้วถึงจะใส่ให้กับ your child หรือว่าใส่ให้กับบุตรหลานของท่านนะคะและสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยและอย่าลืมรัดเข็มขัดนะคะ